Wow.
สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทอีกแล้วนะฮะช่องนักล่าขุมทรัพย์ครับวันนี้แพทมีภารกิจนะครับที่จังหวัดสุโขทัยครับที่แถวบริเวณอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับพอดีพี่คนหนึ่งเขาทำแหวน ทองหายครับเป็นแหวนที่คุณแม่ให้มาเป็นแหวนที่มีคุณค่าทางจิตใจมากก็เลยติดต่อผมให้มาทำการค้นหาในครั้งนี้ภารกิจครั้งนี้จะมีความยากง่ายแค่ไหนจะมีอุปสรรคยังไงก็รอติดตามรับชมยังไงก่อนอื่นเข้าไปชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปดูกันเลยครับว่าภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ไป
เนี่ยมันอยู่ช่วงนี้พี่เนี่ยเจอตรงนี้ มันไม่เกี่ยว เนี่ยมันตายทั้งเฉยเนี่ยมันตาย ช่วงนี้
ประมาณแถวนี้
เนี่ยแค่ขอบเนี่ยนั่นแหละนี่ครับ
อ๋อประมาณนี้
ครับผมว่าอยู่ช่วงนั้นแหละแต่ตรงนี้ไม่เกี่ยวละนู่นก็แบ่งมาบาทนึงมันเป็นแหวนแม่ไง
อ๋อ
แม่ให้ก่อนเสีย
อ๋อเป็น
ก็เลยอยากได้คืนไง
ของแม่ให้ก่อนเสีย
ใช่ครับมันมีค่าทางจิตใจ
ไปเลย มีการไถไหมครับที่เนี่ย มีการไถไหมมีเคยมีการไถไหมโอเค หลังจากนั้นก็ไม่มีการไถใช่ไหม
ใช่มีผมตอนผมตกมีไถแถวนี้เขาไม่เคยทำกัน
อ๋อ
แต่ตอนตกมันจะเป็นน้ำขังอยู่
ถ้างั้นมันก็จะอยู่ไม่ลึก เพราะรถไม่ถึงปี ตะปู จากนู่นมานี่ น่าจะฝาM100นานยังครับที่ตกเนี่ย
ประมาณสักโอ้หลายเดือน
ไม่ถึงปีเหรอ ถึงปีไหม
ไม่ถึงปี
อ๋อแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นเลนเยอะไหมครับ
มันเป็นน้ำที่นาอยู่น้ำขัง
น้ำขังเฉยๆโอเคแสดงว่ามันไม่จม
น้ำขังมันดินเลยนะแต่มันเป็นที่นา
ไม่อยู่ลึก ไม่น่าใช่ มันต้องขุดหมด คิดว่าไม่น่าใช่เอาไว้ทีหลังมันลึกเกินไป จากนี่มาเฟี้ยงมา โอเค
แต่ละแม่พี่น่าจะไม่เกินน้ำตาลอ่ะน้ำตาลไม่ถึงนั่นหรอก
เดี๋ยวผมจะได้เริ่มจาก เป็นแนวไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสุดยอดเลย
เจอแล้ว
โอ้โหแสดงว่ามันไม่ได้ถึงนู่นเหรอ
ไม่ถึงนู่นนะอยู่นี่นะ
เออ
เจอแล้วนะครับภารกิจเราสำเร็จครับ
สุดยอดแล้วสุดยอดสุดยอดเลย
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ครับ ภารกิจครั้งนี้ของเราสำเร็จแล้วนะครับภารกิจข้างหน้าเราจะไปช่วยเหลือใครหรือหาสมบัติที่ไหนก็รอติดตามรับชมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ